สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ ถูกกันบ้างไหม น่าเสียดายเนาะ เลขวิ่งมีแค่สองตัวเอง ให้วิ่งสี่กับหกบนล่าง ดันมาสี่ล่างเนาะ เลขออกอะไร เลขออก สามเก้าห้า เลขออกสามเก้าห้าบน สี่สามล่าง แต่เลขวิ่งเข้าเลขวิ่งนะ ตัวเจาะไม่เข้าเนาะทุกคน สี่กับหก ตัวเจาะหกไม่เข้า เข้าตัวที่ไม่เจาะเนาะ เข้าสี่ จับคู่ก็อยู่ในชุดเต็มเนาะ ก็ได้ตรงๆนะ ถ้าใครเล่นชุดเต็มเนาะ ก็จะได้ตรงๆเนาะ ถ้าผู้ใดเล่นชุดเต็มก็ได้ตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หกหนึ่ง หกสอง หกสามเนาะ แสงอรุณจับให้เนาะ แต่ว่าน่าเสียดายเนาะ คู่เน้นเราไม่เข้าเนาะ แสงอรุณเขาเป็นเน้นหกสองเนาะ มักหกสองแห้งพี่น้อง มักหกสองกับสี่หนึ่ง <coughs> เอาหกหนึ่งกับสี่สองมาเป็นตัวรองเนาะ แต่ว่าเลขนั้นไปเข้าสี่สาม ไปเข้าเลขที่อยู่ในชุดเต็มเนาะ แต่ว่าชุดที่เน้นให้บ่เข้า ก็เสียดายอีหลี แต่ถ้าผู้ใดซื้อชุดเต็มก็สิได้เนาะ สี่สามตรงๆเนาะ เลข <coughs> หวยออกออกสี่สามล่าง สามเก้าห้าบน แต่ว่าเลขวิ่งนี่พี่น้องแน่นอนอีหลีเด้อ เลขวิ่งนี่ถ้าผู้ใดมีตัวดีตัวเด่น เออว่าตัวนี้แม่นๆแหละเอามาจับใส่โลด มาบนมาล่าง บางทีมาทางบนทางล่างปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่พีทแค่สองงวดเลขวิ่ง แต่ละงวดนี่จะมีสามตัวเนาะ แสงอรุณให้จะมีสามตัวมันจะมีมีเข้าบนมีเข้าล่าง ปีที่แล้วเข้าทางล่างเข้าทางบน งวดที่มันออกเจ็ดสามล่างเจ็ดสามบนนั่นไหม อันนั้นมันมาคู่กันเลยนั่น แต่ว่าปีนี้ก็เลยอยากมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้หูนำเนาะ ได้เห็นนำเพื่อมีผู้ใดสนใจเนาะ เอาไปเล่นเพื่อมีโชคมีลาภเนาะ เพื่อมีดวงนำกันเนาะ อันนี้เว้าใส่คนคอหวยเด้อพี่น้อง เพราะว่าแสงอรุณก็ แสงอรุณบ่แม่นเจ้าแม่เด้พี่น้อง บ่แม่นเจ้าแม่ บ่แม่นเจ้ามือหวย บ่แม่นคนขายหวย แต่เป็นคนมักเลข มักซื้อเลข ก็เลยมาเฮ็ดเลข พอเลขออกนี่ก็สิมาคำนวณเลยจ้ะ อันนี้เป็นเลขคำนวณเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บ่แม่นเจ้า บ่แม่นอัน บ่แม่นหยังก็เพิ่นว่า บ่แม่นเจ้าแม่ บ่แม่นเจ้าแม่บ่แม่นเจ้าแม่ให้หวยแต่ว่าเป็นคนมักหวยมักเลขมักเล่นเลข มักซื้อเลข เป็นคนมักคำนวณ ซื้อเลขแต่ละตัว นี่สิเป็นเลขของเจ้าของเนาะ คำนวณได้มาแบบนี้ก็สิซื้อแบบนี้แต่ส่วนหลายแสงอรุณสิซื้อแต่ตัวตัวเองเน้นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เสียงบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องตอนแรกก็ว่าสิลงคลิปให้เนาะว่าสิให้เลขวิ่งมัน เพื่อนๆตั้งแต่มื้อหวยออก ได้มือหนึ่งมือสองว่าสิลงให้ แต่สุขภาพร่างกายมันบ่ไหวจ้ะพี่น้องไอคักอีหลีไอสามสามคืนสี่คืนเลยพี่น้องบ่ได้หลับบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ใครแด่ ได้นอนแด่เมื่อคืนนี้ตื่นมาเมื่อเช้าก็เลยมาอัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนี่ละจ้ะ แต่ว่างวดนี้แสงอรุณก็มาให้สามตัวเด้อค่ะเด้องวดงวด งวดที่มันออกสามเก้าห้าสี่สามข้างล่างเนี่ยงวดเมื่อกี้นี่เนาะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์แสงอรุณให้แค่สองตัวเลขวิ่งเพราะว่ามันมันได้แค่สองตัวนี่เนาะแต่ละงวดมันจะได้สามตัวแต่งวดเนี่ยได้แค่สองตัวเองพี่น้องโอ้ยโคตรเสียดายเลยเนาะ ถ้าผู้ใดเล่นสุดเต็มก็ได้เนาะ งวดเมื่อกี้นี่ผู้ใดเล่นสุดเต็มก็ได้มันก็มีแค่หกคู่ด้วยพี่น้องไม่ได้มีหลาย เนี่ย แต่ว่าตัวจอมันบ่เข้าพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นอย่างเนาะงวดหน้าเอาใหม่พี่น้องเลขมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแสงอรุณมาลงให้เบิ่งเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้อง บ่บ่สามารถบอกได้ว่าเลขมันสิออกตัวนี้เนาะ บ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด เป็นแค่การคำนวณ เป็นแค่การเดาตัวเลขทุกตัวเนาะถ้าเราซื้อถูกก็เป็นดวงเฮาถ้าซื้อบ่ถูกก็ถือว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงว่าบุญวาสนาเอาเนาะเพราะว่าเลขซื้อเลขซื้อเบอร์มันมากับดวงเนาะพี่น้องมันมากับดวงอีหลีได้พี่น้องถ้าเราบ่มีดวงนี่ก็บ่ได้พี่น้องเรื่องซื้อเลขซื้อเบอร์เนี่ยแสงอรุณนี่แหละเป็นคนมักเล่นเลขเล่นเบอร์ถึงจะเอาได้ บางเที่ยเนี่ยคำนวณได้เทื่อสะได้สามตัวก็มี ส่วนหลายนี่มันสิเข้าแต่สองตัวสามตัวนี่บ่ค่อยเข้าจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละงวดเนี่ย บ่งวดเนี่ยแสงอรุณให้วิ่ง ให้วิ่งสี่กับหกนั้นมาสี่ล้างเนี่ยงวดก่อน ก่อนอยู่ใส่ว่างวดก่อนเดี๋ยวงวดก่อน เนี่ยงวดก่อนศูนย์หกสามแม่นบ่ล่ะ เนี่ยเลขออก ศูนย์หกสามศูนย์เก้ามันก็มาเนี่ย มาเก้าล้าง มาเก้าล้างสองรอบแล้วมาเก้าล้าง แต่ว่าเลขวิ่ง แต่เลขวิ่งเนาะงวดก่อนที่มาออกศูนย์สามหกศูนย์เก้าล่าง งวดวันที่ ที่หนึ่งกุมภาเนาะ สี่เก้าเจ็ดก็มาเก้าล่าง สองงวดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมาล่าง เลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะจับคู่กับพี่แต้มเดียวตัวเนี้ยออกหกสามบนแสงรวนจับคู่ให้หกสี่แต่ว่างวดก่อนนั้นอีก งวดวันที่สิบเจ็ด มกราเนาะเจ็ดมกราเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดนั่นกะศูนย์ แปดเก้า สามโตเลขวิ่งก็มาหนึ่งโตบนล่างคือกันจ้ะพี่น้องแต่ว่าแสงอรุณให้บนล่างแสงอรุณการันตีบ่ได้ว่ามันสิมาล่างหรือว่ามาบนแสงอรุณเลยให้ไปเลือกเอาว่าสิวิ่งล่างหรือวิ่งบนเนาะ เฉพาะผู้มักวิ่ง แต่ว่ามันก็มาบนเด้องวด งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานี่มาบนเด้อพี่น้อง มาบนเก้าเก้าเจ็ดเก้านี่ก็มาเก้ามาเก้าบน แต่ว่าเลขวิ่งนี่แน่นอน ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปี รุดแค่สองงวด เฉพาะเลขวิ่ง บ่มาล่างกับมาบน ปีที่แล้วรุดแค่สองงวดด้วยจ้ะทั้งปี ถ้าผู้ใดมีตัวเด็ดๆมาจับใส่เลยจ้ะพี่น้องเลขกับบ่หลายตัวอีกเอาตัวดีๆเด็ดๆว่าเด็ดนั่นแหละเออตัวนี้มาแน่ๆแหละมาจับใส่โลดเล่นล่างเล่นบน จังใดก็บ่ขาดทุนจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มันมาอยู่แล้ว อันเนี้ยบอกได้ว่ามา เลขวิ่งเนี่ย บอกว่าก่อนถ้าจับเข้าจับคู่อ่ะ ในเจ็ดเก้าเข้าตรงๆ งวดแรกที่แสงอรุณหาลงให้เนาะ แต่แต่งวดนี้แสงอรุณบ่ได้ลงให้ เพราะว่าลงคลิปบ่ทันจากงวดเนี่ย เข้าตรงๆงวดนี้เจ็ดเก้า ต่อมางวดนี้ที่แสงอรุณเป็นลงเป็นคลิปแรกเนาะ งวดนี้ลงเป็นคลิปแรกแต่บ่เข้างวดเนี่ยเข้าแต่เลขวิ่ง งวดที่สองมา แสงอรุณก็มาลง งวดที่สองเลขวิ่งได้สองตัวได้สี่กับหกให้วิ่งบนล่างเนาะเฉพาะผู้ ผู้มักวิ่งเนาะพี่น้องสายวิ่งสายรู้แสงรุ่นเจาะให้เลขหก วิ่งบนล่างแต่บ่เข้าเลขที่เจาะให้จ้ะพี่น้อง ไปเข้าตัวที่บ่เจาะเนาะเข้าสี่เนาะเข้าสี่ล่าง สี่สามล่าง เนี่ย งวดนี้ได้แค่สองตัว แล้วมาเบิ่งงวดต่อไปบัดนี้ วันที่หนึ่ง มีนา มาเบิ่ง ว่าแสงรุ่นให้ตัวใด <coughs> ที่หนึ่งมีนาเด้อพี่น้อง ที่หนึ่งเดือนสามหกเจ็ดเนาะ สามห้าหนึ่ง มาหนึ่งโตคือกันบนล่าง สามห้าหนึ่งมาหนึ่งตัวบนล่างแต่ว่าแสงอรุณมักตัวนี้พี่น้อง สามห้าหนึ่งแสงอรุณสิวงให้เลย ตัวนี้ มักห้า ให้ไปวิ่งเลยห้า บนล่าง คำพูดใดสิวิ่งสิรูดให้วิ่งห้ารูดห้าบนล่างเลยพี่น้อง สามตัวเนี่ยระหว่างเลขสามเลขห้าเลขหนึ่งเนี่ย ผู้ใดมักสามก็วิ่งสามผู้ใดมักห้าก็วิ่งห้ามักหนึ่งก็วิ่งหนึ่ง แต่ว่าแสงอรุณมักห้า แต่แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่แสงอรุณมักห้าพี่น้องงวดเนี่ยมักห้าแหงคิดว่าห้ามางวดนี้ เนี่ยแสงอรุณให้เลยห้า ให้วิ่งไปเลยห้า วิ่งห้าบนล่างงวดเนี่ย งวดวันที่หนึ่งเดือนสามหกเจ็ด ก็คือเดือนมีนาเนาะวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สายวิ่งสายรูดวิ่งห้าไปเลยเด้อค่ะเด้อวิ่งห้าวิ่งบนวิ่งล่าง ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อแสงอรุณเป็นเพียงแค่แนวทางให้ บ่สามารถบ่บ่สามารถบอกได้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะเป็นเพียงการคำนวณซื่อๆอันนี้ก็คือการคำนวณแสงคำแสงอรุณคำนวณก็ได้คือเลข เลขวิ่งคือได้สามตัวนี้แต่ว่าแสงอรุณมา <coughs> มาตัดให้ให้วิ่งห้าแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะแต่ว่าเลขมีสามตัวแต่แสงอรุณเลือกห้าพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าแสงอรุณมักห้าให้วิ่งห้า ผู้ใดมักก็ตาม มักกะจัดคัดกะผ่านจ้ะพี่น้องแต่ว่าตัวเลขเป็นเพียงเป็นเพียงแค่แนวทาง บอกได้แค่นี้เนาะ บ่มีไผสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเลขมันสิมาตัวใดและมันสิออกตัวใด เดี๋ยวคลิปหน้าแสงอรุณสิมาจับคู่ให้จ้ะพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้แสงอรุณให้แค่เลขวิ่งไปก่อนเนาะ ในคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าแสงอรุณสิมาจับคู่ให้เนาะ จับคู่ก็บ่หลายคู่คือเก่าดอกพี่น้อง ก็ประมาณหกคู่คือเก่านั่นแหละแต่ก็สิเน้นให้อยู่เนาะ ในคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบเด้อค่ะเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องแสงอรุณนี่เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ เพราะว่าแสงอรุณก็เป็น เพียงแค่แนวทางเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางให้ช่องก็ยังน้อยอยู่จ้ะหาแต่เปิดช่องใหม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ